เวลากายพันยาย เดือนปีท้ายไข่หนีพอเศรษฐีมีบุตรตาสมดัง ใจไม่ไหว เดี๋ยวนี้ไม่พวมเข่าน้องเศร้าสองไอเศร้าสี่แนวเป็นลูกเศรษฐีบ่มีทุกข์ยากแค้นแสนสั้นปันสมอง เป็นห่วงหลายแต่ผู้น้อง กำลังคึกไม่ขนอง ในสมองตองคิดเรื่องของคมกิจเท้า กำลังเหิงกำลังหาวพอเว้าอย่างบ่มีเสื่อม เมียส่งเสริมอีกซ้ำ หาคำมือเว้า แม่นบ่มี โอ้ย นี่นา สมหัวใจดังแมงได้ลูกเกิดกับอกเป็นบ่าวมาพอแม่แพ่งถนอมเลี้ยงแต่เป็นการกระพ้นไอพอบ่ยังบ่มีเสือ เมียเป็นบุยไทยตามใจแท้คือสู่อันแท้แล้ว
เอ้าเท่านี้แหม่เจ้าอย่าเว่าจังสันคือกำไฟฉันผิดความคิดเป็นลูกชายห้าเว้าอย่างละบ้างบาง
แม่น อีหลี
บ่แม่นทางโตเจ้าหักลูกบ่กำเกิงบ่บาดภูเขามาเพิงบ่แม่นสายเลือดแท้เสิงมาย่องว่าดีแท้ เท่านี้เอ้ยเจ้าสร้างบ่เคยเห็นตอนอยากได้แต่ที่แหลกแน่แท้บัดได้ลูกชายมาแล้วเพิ่นเว้าความนั้นเว้าความนี้เฮ้ยให้มันดีแต่ลูกชายไงเจ้านั่นล่ะ
เถ่าเอ้ย เจ้าเขาฟังเขาแบบเขาเป็นอย่างกันเถ่าข่อยน่ะก็หักมันทั้งสองคนนั่นเถ่าแต่ว่าบักหน่อยเจ้าละมันเป็นไห้เป็นข้า ตื่นขึ้นมาบ่เฮ็ดอีหยังขี่รถมาใส่สอดพวนสะพี่ขอตายแต่ในเงินเสียได้เลยนี่
เอ้า เท่านี้แม่ เงินทองของเขาในเฮือนในซ่านเฮามันบ่เคยอึดเคยอยากเฮามันเป็นเศรษฐีใหญ่ลูกขอกินขอใส่ทำนี่ตายไปน่ะเจ้าเสียเอาไปน้ำได้บ่เงิน แม่นบ่พวง
แม่นอีหลีเหรอแม่โอ้
มึงก็ไปยุ่งไก่แท้
โอ้ย
ตั้งแต่ตายแล้วเขายัดใส่ปาก
เอาเอาเข้าไปบัดนี้
ก้อนสิพาเขายังโจกออกแล้วนี่แม่นอีหลีบ่แม่ จะคอยเบ้าถึงแม่นความข่อยบ่แน่
แม่นอีหลีล่ะ
ว่าง
อีหลี
พวง
ว่าง
ไม่หยังพ่อ
เว้าขึ้นแล้วสิ่งอีกเส้นใส่กับแม่มึงคักแน่ น้องมันเป็นแนวนี่ก็ย้อนมึงนั่นแหละให้ไทยมันย้อนเจ้าขึ้นละเท่า
โอ
เอาเอาเอา
้ยเจ้าก็ได้เนาะ
เมื่อนี้สวยสวยเสียนเพ่นง่ายบ่แห้งเลยลูกไส้เฮาไปใส่คือบ่ขึ้นเอามาหาพ่อหาแม่
คำล้นแหละมักสิตื่นสวยตลอดเลยพี่
คำล้น คำล้นคมกินออกมาพ่อแม่ดอกหลา
คำหล่นโลกบนถ้ำพอเศรษฐีคำขึ้นในระบทบาท